สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงแรกของวันที่ 14 ครับ หลังจากช่วงเช้าแอดวิไลกลับไปทำธุระปะปังนะครับ กลับมากลับมาปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ เจสวนยางอีกคลิปหนึ่ง ช่วงบ่ายแล้วก็แอดวิไลกลับไปหว่านปุ๋ยเขานะครับเพิ่งกลับมานะครับ FC เพิ่งกลับมา ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ FC ถามหารอค่อยกันนะครับฉบาพึ่งส่งมาเมื่อกี้นี้นะครับ แนวทางสุดจับคูตาจันนะครับ อาตาจันนี่งวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะเอาสคริปต์เก่าให้เบิ่งนะครับ แตก52ตรงๆนะครับสำหรับตาจัน มาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งครับตัวเลขแนวทางถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC เบิ่งคลิปย้อนหลังได้บางสำนักก็ถือว่ามาคลิปเดียวจบสรุปไปนะครับ แล้วก็แนวทางสรุปรวมนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะครับลงให้เบิ่งกันนะครับแนวทางของตาจันนี่ครับเห็นแล้วงวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ FC กับลอกค่อยนะครับ สุดสรุปของตาจันนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้เบิ่งนี่ครับมาหอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งคือแอดวิไลบอกนะครับจะซ้ายใบสคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมที่เฮาปล่อยเหล็กวิ่งไปนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ วิ่ง 5 กับ 6 5 2 ตรงๆบนนะครับ52 ตรงๆเลยนะครับ นี่คือแนวทางของตาจันสุดจับคู่นะครับงวดที่ผ่านมา FC รอค่อยกันหลายนะครับ แนวทางชุดบน 8 8 5 2 ล่าง 50 นะครับอันแนวทางของตาจันจะเป็นบนอย่างเดียวนะครับ52 ตรงๆ แอดวินไลสรุปให้เศร้าวันหวยออกนะครับ เพราะว่าสบาส่งมาให้นะครับ หลักฐานการลงมีนะครับงวดนี้ครับแอดวินไลได้ปล่อยไปนั่นก็คือ ชุดเลขวิ่งก่อนนะครับบาง FC ก็รอคอยนะครับนี่คือปล่อยไป วิ่ง 9 กับ 0 นะครับที่ปล่อยไปแล้วก็ แอดวิไลก็เลยเบรกไว้ว่ารอสุดจับคู่มากก็เลยถ้าใส่ แผ่นสคริปต์เก่าตัวเดิมเลยนะครับชุดจับคู่นะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสบาส่งมาให้เมื่อกี้นี่นะครับ เสียงไล่เสียงแซตติ้งเขาแล้วก็ แอดวิไลจะรีบลงให้ทันทีเลยบอลอสารนะครับได้มาแล้วปล่อยทันทีเพราะว่า FC รอคอยกันหลายนะครับ ครับชุดจับคู่คือวิ่ง9กับ0อยู่แล้วนะครับ FC วิ่ง9กับ0บนอย่างเดียว จับคู่นะครับ1 2 3 4 8ชุดนะครับงวดที่ผ่านมา7กับตัวกัน แล้วก็มีชุด3ตัวนำนะครับงวดที่ผ่านมา มี6ชุด7กับตัวกันนะครับงวดนี้แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วมี1 2 3 4มี8ชุด เอาวิ่ง9กับ0ครับเริ่มเลยจับคู่ได้มาแล้วนะครับบอลอล่ามันบอลอลี่บอลี่ล่อ แอดวิไลก็ลีนพันได้บาน92ครับ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ93 94 95เก้าเป็นหลักสิบนะครับ ต่อไป 0 2อย่างนอกบ้านติ้งตองมาอีกแล้ว สงสัย FC ส่งแนวทางมาให้อีกแล้วนะครับ02 03เพราะว่าแอดวิไลจะใส่2เครื่องนะครับเครื่องหนึ่งก็ล่อรับสาย แล้วก็ใส่ไลน์ใส่แซดนะครับใส่เฟซ สำหรับเครื่องทำคลิปนี้นะครับ ไม่ให้ไลน์ให้เบอร์ใครนะครับเพราะว่าเวลาเราทำคลิป นะครับคลิปมันจะดีดออกนะครับมันจะเกิดปัญหา นะครับก็เลยใส่2เครื่อง04ชุดสุดท้ายครับคือ19นะครับ อ่ะ ชัดเจน8ชุด นะครับวิ่ง9กับ0ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ บนอย่างเดียวนะครับของตาจันชุดจับคู่ แคปหน้าจอกันเลยนะครับนี่คือ FC รอคอยกันหลาย92ครับ93 94 95 02 03 04 91 8 ชุด ครับอ้าวขึ้นเลงเถอะเนาะบันเสียงไล่ครับ ครับในชุด8คู่นี่นะครับตาจันวงกลมไห้นะครับ มาเบิ่งตัววงกลมกันเลย เป็นตัววงกลมคือ93ครับ94 2คู่ แล้วมีตัวร่องครับตัวร่องก็คือ03แล้วก็04ตัวร่องนะครับ03 04นี่คือตัวรอง เอาครับฝากแชร์ไปนะครับเพื่อมีโชคมีหมานกับแนวทางของตาจันอีกนะครับงวดที่ผ่านมา52ตรงๆแล้วก็เป็นบนอย่างเดียวนะครับ FC อ่ะสรุปให้เลยนะครับมื้อนี้งวดที่ผ่านมาแอดวิไลสรุปสอบวันหวยออกครับมื้อนี้ช่วงแรกของวันที่14ถือว่าได้เร็วสรุปเร็วนะครับFC ก็รอคอยกันหลายสุดจับคู่ของตาจันนะครับ ฝากแชร์ไปนะครับ FC ฝากแชร์ไปเยอะๆนะครับให้กำลังแรงใจแอดวิไลน้ำแน่นะครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับสรุปวันที่14ครับมื้อนี้14 สิงหาคม กำลังแรงใจแอดวิไลกับอยู่กับยอดไลค์ยอดแชร์เด้อ FC ฝากแชร์ไปด้วย ชุดจับคู่ของตาจันนะครับ อาจารย์ได้กะ แอดวิไลกะให้ตัวเลขแนวทางของตาจันเดินต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอยากให้ FC ทางช่องเฮาได้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู้คนให้ปลดหนี้ปลดสินสำหรับผู้มีหนี้มีสิน สำหรับผู้บ่มีหนี้มีสินก็ให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลากันไป คลิปหน้า จะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันอยู่ดีไม่แห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่าน สวัสดีครับ